เราก็จะไป ติดตามความคืบหน้าอาการล่าสุดค่ะของคุณดอนจมูกบานนะคะตลกอาวุโสค่ะหลังจากที่พักรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งตับนะคะที่โรงพยาบาลบางพลีมาตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมพรุ่งนี้ค่ะก็จะครบ 1 เดือนแล้วนะคะที่อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็เมื่อ
ค่ะ
3 วันที่แล้วเนี่ยนะคะ ไม่รู้สึกตัวแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะเห็นบอกว่ารู้สึกตัวแล้วแต่ว่าจำอะไรไม่ได้นะคะเราจะไปพูดคุยกับลูกชายซึ่งก็ดูแลคุณพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลนะคะนั่นก็คือคุณโจนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเห็นตามข่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ย งดเยี่ยมคุณพ่อแล้วเหรอคะ
คือป้ายงดเยี่ยมนี่คือติดไว้ตั้งนานแล้วครับผมตั้งแต่ขึ้นมาที่ห้องข้างบนแล้วครับห้องพิเศษนะครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะและที่บอกว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อเนี่ย
ครับ
ไม่รู้สึกตัวมาตั้ง3วันเป็นยังไงคะ
คือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับจริงๆตามข่าวที่เขาลงมาก็ถูกครับแต่แค่สลับตำแหน่งกันนิดหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ก็มีอาการเริ่มจำไม่ได้ตั้งแต่ตอนช่วงเช้าครับคือจำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ให้กินข้าวกินยาตามปกตินะครับก็คือตอนนั้นนะคุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอก็คือแบบจะให้กลับบ้านแล้วพอดีให้ยาปฏิชีวนะครบแล้ว14 วัน ก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะให้พ่อกลับบ้านผมก็พ่อก็บอกอยากกลับบ้านเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ผมก็ยังอุ้มคุณพ่อลงมานั่งบนเก้าอี้ พ่อก็เห็นขาตัวเองก็บอกโอ้แบบปวดขาแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีแรงอะไรเงี้ยพ่อบอกว่า ก็คือผมก็เลยอุ้มพ่อขึ้นมานอนบนเตียงเหมือนเดิมนะครับ แล้วประมาณตอนเที่ยงก็กินข้าวปกติ เสร็จปุ๊บก็ไม่มีปัญหาเลยครับจนประมาณ4-5 โมงเย็น ผมก็ปลุกขึ้นมากินยากินข้าวตามปกตินะครับแต่ตอนนี้คือพ่อมีอาการเปลี่ยนไปคือดื้อขึ้น
ค่ะ
อืม
ไม่ยอมกินยาแล้วก็คุย ผมก็เลยแปลกใจก็เลยถามพ่อ จำได้ไหมเนี่ยว่าใคร พ่อก็บอกก็พูดเสียงแข็งเลยว่าจำไม่ได้
อ๋อ
อื
ค่ะ
ม
ครับผมก็เอาตกใจเลยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วพอดีแม่ก็มา
ค่ะ
พี่สาวก็มาก็ถามว่าจำใครได้ไหมเขาบอกจำไม่ได้แล้วพูดเสียงแข็งเลยว่าจำไม่ได้
อืม
แล้วก็ จริงๆมันเรื่องมันมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเขาหลงลืมแต่เช้าแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วงี้คุณหมอบอกว่ายังไงอะคะเมื่อมีอาการจำไม่ได้เป็นเพราะอะไรคะ
ค่ะ
เป็นเพราะภาวะของตับแข็งด้วยครับ
อ๋อ
เพราะว่าของเสียในตับนะครับมันไม่ขับออกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มันก็มีการดูดพิษดูดซึมพวกนั้นมาเข้าไปในกระแสเลือดพิษอะไรสักอย่างนึงครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทำให้เขามีภาวะ เสื่องซึมแล้วก็ จำอะไรไม่ได้ประมาณนี้ครับผม
อืม ค่ะ
ล่าสุดอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะมีอาการอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างคะ
ค่ะ
ก็คือพอช่วงวันศุกร์นะครับพอเริ่มจำไม่ได้แล้วเขาก็เริ่มแบบว่าหลับไปก็คือค่อยๆค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงแล้วก็ คือ ไม่รู้สึกตัวอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังลืมตาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ตาเนี่ยจะไปอยู่ทางเดียวเลยคือทางขวามือ
อืม
อืม
จะแข็งไปทางขวามือตลอดเลยครับจะไม่กลับอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วของวันนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
คือมีเรื่องของเมื่อวานนี้พอดีว่าพ่อเริ่มมีการรู้สึกตัวขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มขยับตาจากซ้ายไปจากขวาไปซ้ายได้
อืมค่ะ
เมื่อคืนนี้มีการขยับแขนได้
ค่ะค่ะ
ข้างหนึ่ง
ค่ะ
ที่ผมอยู่เฝ้าตลอดนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็เรียกว่า ค่ะก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ดูแลคุณพ่อเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ยังพูดไม่ได้ครับยังพูดไม่ได้ซึ่ง
ค่ะ
อืม
ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะจำได้หรือไม่ได้อันนี้ยัง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่แน่ใจครับ
แล้ว
ยังไม่พูด
ค่ะค่ะ
ทางคุณหมอว่ายังไงบ้างคะอาการแบบนี้
เป็นภาวะของตับครับโรคตับของเขาที่เป็นมะเร็งตับอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอาการของคือตับแข็งอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จะเรียกว่าตอนนี้
แต่พ่อผมไม่ได้กินเหล้านะครับไม่เคยกินเหล้าเลยแต่ว่าเป็นตับเป็น
เออ
ไวรัสตับอักเสบบีนี่นะครับแล้วมันก็มา
อ๋อเป็นติดจากไวรัสอืมค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะก็
ร่างกายมันเป็นมะเร็ง
ค่ะค่ะเรียกว่าตอนนี้ก็มีคนในโลกโซเชียลก็ส่งกำลังใจให้กับคุณดอนจมูกบานกันเยอะนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรยังไงเราคงจะได้พูดคุยกันต่อนะคะตอนนี้ก็
ค่ะ
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้คุณโจแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอาการคืบหน้าล่าสุดของคุณดอนจมูกบานนะคะหลายคนก็ส่งกำลังใจให้ครอบครัวแล้วก็คุณดอนด้วยนะคะ
ค่ะ